แต่
บ่ได้โทรศัพท์มาเสียดาย
สอง
ยัง
ฮะ
สิท้ายให้
เสียนด้วยไปหอยยิ่งหนวด เสียน
ม่วน ลืมโทรศัพท์นี่อาบน้ำแล้ว
สิท้ายให้บ่ออกบ่
เอา เอาขุดไป
หืม
เฮ็ดโรงทานน้ำอ้อย <laughs> มีคนขูดกันสวยสวยแต่ว่านี่มันค่ำแล้ว
อืม สวยสำคัญก็ได้ดอก
สวยสำคัญ
อืม
ขูดอ้อยแบบขมักเขม้นอุ้ย สิพาลง YouTube นะขูดอ้อยนะสิพาลง YouTube รุ่นเด้อๆนี่ก็มีราคาแข็งแรงแข็งแรง <laughs> แข็งแรงเด้อรุ่นเด้อๆขูดยามมื้อคืนยามมื้อเว็นมันเวียกหลายแล้วขูดยามมื้อคืน
อืม
ขูดอ้อยจะทำโรงทานบุญกฐิน วันที่3เฮาเฮ็ดบุญโรงทาน30หรือ31
เจ้า30เนาะ
30เด้อ เฮ้ยบุญบ้านเจ้าของนี่บ่รู้อยู่
รุ่นขูดว่าเข็ดแขวก็มีครับ
เด้ขูดแบบใดบ่เข็ดแข้ว
ครับมีเข็ดแขวครับรุ่น
มีแขวให้เคล็ดบ่
อ๋อมันบ่แม่นมันโลนเบิดเห็นบ่
ขูดยังไงก็ไม่เข็ดแขวรุ่นนี้
แม่น
หมดเปลี่ยนนี่ตะกี้เนาะ
ขูดอ้อยก่อนจะเข้าเครื่อง บดอ้อยนะคะ จะทำโรงทาน น้ำอ้อยหวานหวาน
ว่ากูเก็บแขว
น้ำอ้อย น้ำอ้อยคั้น คั้นสดสด
นั่นล่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นจะ sample ให้ดูนะคะ sample ยามสิขูดมื้อสิคั้นมื้ออื่นบ่
มื้ออื่น
อ๋อเดี๋ยวคั้นมื้ออื่นเดี๋ยวจะมาดูนะคะ ทั้งไทยทั้งลาวปนกัน
ดีได้เร็วเลยครับ
จ๊ะเอ๋ทั้งฝุ่นกับนี้
ไม่ได้ครับ
หลายคนอยู่ นี่แหละกองอ้อย อ้อมเอาที่ คั้นเสร็จมันจะเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็ไปเข้าเครื่องบด เข้าเครื่องคั้นอ้อยนะคะ จะได้น้ำสดหวานๆน้ำอ้อยหวาน
เอิ้นน่ะหมอนเอ้ยแต่ว่าบ่เอิ้น
ๆจะได้อ้อยหวานๆโรงทานน้ำอ้อยหวานหวาน มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน
มื้อวันเสาร์
เมื่อวันที่30นะคะ30เดือนนี้นะคะ ถ้ามาไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะกินแทน
กินเผื่อกินเผื่อ
เดี๋ยวจะกินเผื่อนะคะ โอ้ยตกไทย
เดี๋ยวจะกินท่า
<laughs> คนไทย คนอีสานมาเว้าไทย
เออเดี๋ยวจะกินท่า
เดี๋ยวจะกินท่านะคะ <laughs> คนอีสานมาเว้าไทย โอ้ย รู้สึกมันจะเจ็บโกกลิ้นซะเหลือเกิน
อย่าซานะ
<laughs> อย่าซานะคะ <laughs>
ออกไปเอาค่ำๆนะ
นี่
เอามาหอดเนี่ยแบบนั่งเลยก็เลยโทรหาแม่เปลี่ยน
ป๊าดขูดได้กองไงแล้ว
เดี๋ยวถึงกำลังมาเลย
หา ไอ้
นะคะ
ย่าย กะลี่ เอาอ้อม
ลูซี่บดได้ 2อันค่ะ
ไม่ดี
อันที่3 ลูซี่ขูดได้ 2อันค่ะ
เนี่ยก็เสร็จแล้วเนี่ยก็เสร็จแล้ว
นี่อันที่3กำลังจะขูด
จ้ากับอัน ว่าจะเอิญ ร่างขันกับอันนิ่ม แม่บอย ฮะ
นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
เมื่อได้กับบนเพิ่นน่ะวัดโคเก